กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะ เกมวางแผนต่อสู้น่ารักมากนะฮะ อย่างแบลนะฮะก่อนมาเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up ด้วยนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกมชินแพ็ก Honkai Star Rail Ragnarok แล้วอีกเวอร์ชันหลายๆเวอร์ชันของ Summoner War นะฮะแล้วก็ แพ็กยอดฮิตตอนนี้ครับ Black Clover นะฮะรับเติมทุกแพ็คเลยนะฮะไลน์แอด Facebook เว็บไซต์ตามนี้เลยนะครับผมยังไงก็ ขอบคุณทุกท่านที่หนุนกับร้านเราด้วยนะแล้วก็ อยากเติมแพ็คไหนก็บอกพี่ด้วยว่าเอ้ยพี่แพ็คเด้งมีด้วยนะอะไรเงี้ยจะได้ จัดสรรเวลาถูกนะยังไงก็ต้องรอคิวสักครู่นะฮะช้าหน่อยขออภัยด้วยนะฮะ เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up นะฮะ มาดูเกมใหม่นะฮะอันนี้ไม่น่าสนใจ กดติ๊กถูกให้หมดด้วยนะครับผมถึงจะเข้าได้ ดูว่าอย่างฮานะฮะ แล้วภาพแบบแบ๊วสวยเลยแหละนะฮะ ใครไม่ติดภาษานะเล่นได้หมดนี่จอมยุทธจอมผู้หญิงผู้ชายนะ ผู้ชายไม่เท่ว่ะ แปลกๆไม่รู้ ดาบผู้หญิงเท่กว่านะฮะ ใส่ชื่อไปครับชื่ออะไรก็ได้นะฮะง่ายๆเกมจีนใส่ชื่อนี้ไป เดี๋ยวไม่ให้เข้าเนี่ยก็เลือกก๊กเลยครับผมจะเลือกก๊กไหนเนี่ย ก๊กที่เท่ที่สุดคือผมเอาก๊กนี้แล้วกันนะ เท่จัด นี่ครับผม เห็นไหม มันสวยแล้วมันน่ารักนะฮะภาพมันเนียนจัดเลย แม่ทัพ เหมือนสามก๊กแท็กติกเอ็มย่อส่วนนะผม อย่างนี้ถ้าเข้าไทยแล้วมีภาษาไทยน้ำมันนะผมบอกให้ โหดูที่แปลงร่าง แล้วเนี่ยดูงาน artwork เนี่ยแบบ ดูดิสวยไหม ลายเส้นภาพเป็น 3D เลยนะ ดูกวนอูดิ นี่เล่าปีครับผม สักกะลิโป้ก่อนนะลิโป้นี่ดูหนัง สามก๊ก2010แล้วแสบแสบเนี่ย แสบด้วยเก่งด้วยโหดจัด กาย ทะเยอทะยานนะ หักหลังสุดท้ายตายจ้อยนะ ไม่มีใครเก็บไว้ นี่จอมกระบี่ยิงของข้านี่ ด่านแรกเราของจริงแล้วนะฮะ ด่านแรกก็เจอแม่ทัพไม่เท่าไหร่ครับนี่แล้วก็แม่ทัพผู้หญิงเราออกไปรบนะครับ นี่ถ้าไม่ตายครับผมไปเยี่ยงมันดีตรงนี้เลยครับเกมนี้ สมัยนี้มันต้องแบบวางแผนแบบนี้มันจะไม่น่าเบื่อนะฮะ มีส skill ทำนู่นทำนี่นะฮะ ภาพสวยๆช่วงนี้เกมจีนเกม store นอกมาตึมนะฮะ store ไทยก็ มีแค่ Black Clover เองนะ มี turn-based อีกเกมนึงนะที่ผมลงคลิปไปอันนั้นก็สวย ภาษาไทยหาตังค์ได้นะ เอาแล้วครับผม 1-3 อย่างไวนะครับผม ป๊าดเท่จังวะ นี่ตัวนี้เรามีผู้ช่วยมาครับ2คนนะ โอ้โหธนูมันยิงมาเป็นกลุ่มเลยดูดิ แต่เราก็มีทหารราบกับทหารมาครับช่วยกันนะ2คนนี้ เดี๋ยวดูจะได้เอ้ยอย่าบอกแจกจูโล่งนะเว้ย กดกลับออกไปครับผมนี่ตรงนี้ตามที่เขาแนะนำพยายามดูไอคอนดีๆที่เขาแนะนำนะจะได้ไม่หลงนะ นี่มันก็แปลเอา นี่ฮะได้ธนูมา1ตัวนะผม โอ้300เลยนะ 300% เลยนะ เหมือนมีบาเรียด้วยนะครับผม อ๋อนี่ให้มาเปิดกระชา ตู้นี้ตู้แรกแล้วก็ตู้เลือกก๊กนะน่าจะอันนี้น่าจะเติม นี่ปลาหยกอันนี้เรายังไม่มีสักอันนะจะเปิดฟรีได้ จัดทับลูกธงนะดูดีนะ แล้วน้องคนนี้เข้าไป นี่คือตีบวกนะมีหนังสือด้วยนะครับผม กดตรงนี้นะลูกศร ตีบวกอ๋ออันนี้เกมให้ตีทุกคนโอเค คนนี้สวยชุดสวยนะเนี่ย อันสุดท้ายค่อยทำอะไรดูดีๆฮะสายสัมพันธ์นะฮะ นี่รู้เลย เล่นเกมมาเยอะ ไม่รู้ก็แปลกแล้ว โอเคเลื่อนทับออกจากทับเรามาเจอเนาะ สามสาวนะกลัวอะไร ถ้าเราเลือกผู้ชายก็น่าจะเป็นผู้ชายหมดหรือเปล่าวะ เนี่ยมีคูณ2อันนี้แม่ทัพผมเป็นผู้หญิงหมดเลย พอเลือกผู้หญิงก็มีหญิงล้วนเลยครับผม ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะ ที่มันเลือกให้ตอนแรกนะมีผู้ชายกับผู้หญิงนะ เนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นอัพขอบ skill นะครับผมนี่อัพขั้น skill ก็จะเพิ่มขึ้น นี่มี skill นี่เพิ่มขึ้นมานะ อ้าวให้อัพหมดเลย โอเคนะ นี่ด้วย เขาพยายามสอนให้เราแบบแข็งแกร่งขึ้นอะไรมานั้นทีละ step นะ แล้วก็ไปลุยด่านเอ้ยด่าน2-1แล้ว อันนี้แหงหัวตุนหรือเปล่าเนี่ย ในเรื่องก็เก่งนักรบดุดันมากนะ ในคนแสดงในการ์ตูนก็แรงแรง เอามาดู skill อ๋อเจอกับลิโป้สปอยให้อัพ ยิงธนูไฟไปยังเขาให้ ผ่านมาเราแม่งดุดันใช่ไหม โปกับโปเถอะโปบอกว่าโอ้โหอย่างนี้ โปสู้ไม่ไหวธนูไปโอ้โหธนูไฟเนี่ย โอ้มีบาเรียเว้ยตายแล้วเนี่ย ก็ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจะได้ไม่พลาดข่าวสารเกมใหม่ๆทุกวันนะ เราจะมีเกมใหม่ๆให้ท่านดูทุกวันเล่นทุกวันนะเลือกเอานะฮะเครื่องเต็มแล้วเลือกเอา เราจะมี stream ป้ายยาเกมดีๆเนี่ยเปิดระบบนู่นระบบนี่นะฮะน่าสนใจไหม ก่อนให้น้องๆดูก่อนที่จะโหลดนะตัดสินใจเอา จะได้ไม่ต้องเสียเวลาโหลดเนาะ ส่วน Black Clover เราก็เล่นกันยาวๆไปเลยนะฮะ ผมก็รอทำทีมเขียว ทำเสร็จแล้ว1ตัว เอ้ย2ตัวทำแล้ว เดี๋ยวรอไอ้นั่นมานะ ไรอาก็จบเลยนะ อ้าว สรุปแล้วยังไม่ได้เปิดเลยเนี่ยเรา 2-3 เนี่ยโอ้โห มีโค้ดแจกด้วยนะไม่รู้ใส่ตรงไหนต้องมานั่งแปลก่อน บาลักกัก บาลากัก ไปออกไปดูก่อน ที่ใส่โค้ด อยู่สายนะฮะ โอ้แจกแค่นี้เหรอ อยู่สายอยู่สาย โอ้ ไม่เห็นมีกล่องเลย เติมข้างนอกนี่หรือเปล่าวะ นี่ไอ้กล่องเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ครับ นี่ไม่ใช่ ถ้าผมหาไม่เจอเพื่อนๆต้องหาเองอ่ะ <laughs> เอ้ย มันเป็นทำไมเหมือนกันวะ เดี๋ยวอยู่แถวนี้เปล่านี่ภาษาจีนเนี่ย บางทีต้องเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะกล่องพวกนี้ถึงจะเปิดนะ แม้มันจะบอก28ใช่ไหม ชัวร์เลยนี่25 10ผมลองแปลอันล่างก่อนน่าสงสัย หอการค้า ไม่ใช่หอการค้า ไม่ใช่ที่ใส่โค้ดนะฮะ โอ้จะหาใส่ยังไงล่ะจ๊ะเนี่ย อันนี้ซื้อป้ายนะเปิดได้ ก็ดูทุกกิจกรรมนะครับโอ้ดูกิจกรรมลิโป้ก็มีนะ ลองเล่นดูเกมนอกนะ อันนี้ล่ะ เฮ้ยใช่เปล่า ไอ้เหี้ยมันดอลลาร์ไต้หวันดอลลาร์ฮ่องกง นี่มันเติมเกมเติมเพชรนี่หว่า โอ้โหเติมครั้งแรกได้ใครวะเนี่ยอย่างกับซุนหงอคง ลิโป้เหรอเนี่ย โอ้แม่งมีการเติมลิโป้ด้วยเว้ย หาไม่เจอครับผม อันนี้กระเป๋าเรานะผม โอ้โหแจกตัวละครหรือเศษ เฮ้ยมันแจกตัวละครหมดเลยนะเนี่ย เปิดกล่องมาตกใจเลยแจกตัวละครนะเนี่ยหรือเศษตัวละครวะ น่าจะเป็นเศษไม่น่าแจกตัวละครหรอกนะฮะ อ๋อหรือเติมขวามือวะ อันนี้หรือเปล่า นี่ผู้บัญชีไม่เกี่ยว ต้องหาเติมเอาเลยนะผมหาหมดแล้วไม่เห็นเจอเลยที่ใส่โค้ดอันนี้ก็ไม่ใช่ ขออภัยด้วยนะไปหาตัวใส่เองแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าไปก่อนแล้วกันนะสวัสดีครับผม